ความมันความเข้มข้นระดับ 5 ดาวมาแล้วโอ้ยลูกนี้กระชากผ่านโอมักบ้าผ่านมา1ผ่านมา2เพิ่งผ่าไส้ติ่งมาหมาดๆตอนนี้ เริ่มปวดไส้แล้วโอ้ยครับมันหล่นอยู่ตรงหน้าอก หยอดมาเอาแล้วครับพัชระชัยนรงค์โอ้โหแซงหรือเปล่าพัชระแซงพัชระชัยนรงค์ลูกนี้โดนเบียดโอ้โหเอาจนได้เอายังไม่ออกด้วยลูกนี้ยิงติดบล็อก โอ้โหติดบล็อกอีกทีโอ้ยาย่า มันครับช่วงนี้เกมสนุกมาก เอาละครับสุรินทร์จะโต้กลับแล้วพาขึ้นมา มาที่กันตพงศ์ เล็งแล้วเปิดเข้าข้างในลูกนี้โมงสกัดไม่ได้บอลยังลอยอยู่โมงอีกทีสกัด ยังเก็บได้ครับแถวสองสุรินทร์ไกรสอนรุ่งเรือง เปิดออกไปที่ กิติศักดิ์บุญยืนเปิดเข้ามาลูกนี้หลุดมาหมด โอ้โหมาที่ยิงโอ้โห ยังได้ยิงอยู่ยังได้บุกลูกนี้ไกรสอนยิงอีกทีติดบล็อกเอาละครับเมืองเลยยูไนเต็ดจะได้โต้กลับแล้วโอ้โหความมันความเข้มข้นระดับ 5 ดาวมาแล้วโอ้ยลูกนี้กระชากผ่านโอมักบ้าผ่านมา1ผ่านมา2เปิดต่อลูกนี้หยอดมาลูกนี้ยาย่าซิลล่าโอ้โห ไม่ได้ยิง โอ้ยอดีศรครับมาตัดบอลได้อย่างหวุดหวิด ผู้บรรยายหายใจไม่ทันแล้ว เพิ่งผ่าไส้ติ่งมาหมาดๆตอนนี้ เริ่มปวดไส้แล้วโอ้ย วัฒนพงษ์ชินทองเปิดเข้ามาแล้วครับสุรินทร์บุกขึ้นมาอีกเลยโอ้โหจับเบิ้ลลูกนี้แรงเกินเกียรติศักดิ์บุญยืนโอ้เหนื่อยทั้งสองทีมครับตอนนี้ โอ้ผู้บรรยายภาคไส้แทบหลุดครับโอ้ผู้บรรยายภาคไส้แทบหลุดครับ เอาได้พักหายใจหายคอกันหน่อยทั้งกองเชียร์ทั้ง แฟนฟุตบอลทั้งนักฟุตบอลครับตอนนี้ โอ้โหแลกหมัดกันสนุกครับช่วงนี้คุ้มค่าบัตรผ่านประตูจริงๆครับ
นักรบเซไล ไม่ว่าใครหน้าไหนพวกเฮานั้นไม่เคยยานภัยเซไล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 ไอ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  นักรบเซไล